สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่เป็นโอกาสที่ดีวันหนึ่งนะฮะ เราจะมาแนะนำวิธีการซ่อมเทคนิคการซ่อมและการบำรุงรักษารถยนต์ดีเซล common rail ซึ่งวันนี้เราใช้รถยนต์นิสสันนาวาร่าขนาดความจุกระบอกสูบ 2,500 ซีซีเป็นเครื่องยนต์แบบเทอร์โบแปรผัน หรือเราเรียกย่อๆว่าเป็น VN Turbo ทีนี้เรามาดูกันว่าในรถยนต์นิสสันนาวาร่าคันนี้ มันจะมีเซ็นเซอร์และอุปกรณ์ใดบ้างที่อยู่ในเครื่องยนต์ตัวนี้ ขออนุญาตเปิดฝานะครับ อุปกรณ์ตัวแรกที่มีความสำคัญนะครับ เราเรียกว่าเป็นหัวใจหลักของเขาก็คือตัวกล่อง Control Unit หรือ ECU นั่นเอง ซึ่งรถยนต์ทั่วๆไปทุกวันนี้จะติดตั้งอยู่ในห้องเครื่องยนต์ ตัวต่อไปคือกล่องฟิวส์นะครับ กล่องฟิวส์นี่ เอาไว้ตรวจสอบว่าฟิวส์ ที่ควบคุมเครื่องยนต์ขาดหรือไม่ ของนิสสันจะมี2กล่องนะ กล่องหนึ่งอยู่ด้านที่ผมกำลังชี้อยู่นี่คือด้านขวามือ อีกกล่องจะอยู่ด้านซ้ายมือ ซึ่งติดกับชุด ABS นะครับ อันนี้คือกล่องฟิวส์ main หลักนะครับ ตัวต่อไปก็คืออุปกรณ์ตัวนี้มีความสำคัญที่ในการควบคุม ปริมาณแก๊สไอเสีย เราเรียกว่า EGR หรือ ลิ้นระบายควบคุมแก๊สไอเสีย นะอันนี้มีหน้าที่ควบคุมแก๊สไนโตรเจนออกไซด์ อันนี้เป็นข้อกฎหมายตามมาตรฐานยุโรป3นะครับยุโรป4ยุโรป3ยุโรป4นะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือหัวฉีดนะหัวฉีดเป็นอุปกรณ์ที่เราจะพบว่ามีการเสียบ่อยๆนะครับ หนึ่งเนื่องจากการอุดตันหรือติดค้างนะครับ อันนี้คือปัญหาของหัวฉีดและหัวฉีดชอบรั่ว อันนี้ นั่นก็คือตัวหัวฉีดนะครับ ตัวต่อไปก็คืออุปกรณ์หลักที่มีหน้าที่วัดปริมาณอากาศทางเข้า เราเรียกว่า เป็นเซ็นเซอร์วัดปริมาณอากาศหรือ Air Flow Meter ในอุปกรณ์ตัวนี้จะประกอบด้วยเซ็นเซอร์วัดอากาศทางเข้าด้วย และตัววัดปริมาณอากาศนะครับที่เข้าเครื่องยนต์ ซึ่งตัววัดปริมาณอากาศทางเข้าถ้าเกิดการเสียเนี่ย จะทำให้เครื่องยนต์เร่งไม่ขึ้น เกิดการตื้อนะครับ ควันดำและไฟลุกเครื่องยนต์จะติดโชว์เพื่อเตือนผู้ขับขี่ให้รู้ว่าเซ็นเซอร์ปริมาณอากาศตัวนี้เสีย ถ้าเราสังเกตว่าเครื่องยนต์นิสสันนาวาร่าตัวนี้จะคล้ายๆเครื่องยนต์วีโก้โตโยต้านะครับ จะสังเกตว่าตัวกรองจะมีปั๊มมือหรือเรียกว่าปั๊มแยกเนี่ยครับ นั่นก็หมายความว่ารถยนต์นิสสันนาวาร่าคันนี้ไม่มีปั๊มไฟฟ้าที่แช่ในถัง เหมือนอีซูนะครับเหมือนตัวของมิตซูบิชิเมื่อน้ำมันหมดอะไรต่างๆเราก็จะใช้ปั๊มมือช่วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวตรวจสอบเวลาที่เราทำการซ่อมหรือตรวจเช็คระบบ น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเราจะต้องใช้ปั๊มมือเพื่อปั๊มน้ำมันเนี่ยขึ้นมายังห้องเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ซึ่งจะส่งไปที่ตัวปั๊ม common rail ข้างล่างอีกทีหนึ่ง นะครับ อุปกรณ์ต่อไปนะครับก็คือตัว SCV นะครับ จะติดตั้งอยู่ที่ตูดปั๊มเป็นตัวอุปกรณ์ที่มีความสำคัญมากในระบบเครื่องยนต์ดีเซล common rail ก็คือตัวปั๊มน้ำมันนะครับ ในตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าตัว SCV หรือลิ้นควบคุมการดูด นะซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่เราจะเห็นพบว่าเราเสียบ่อยพอๆกับการเสียของหัวฉีดนะครับ ซึ่งของนิสสันนาวาร่าเนี่ยเป็นรุ่นสั้น นะรุ่นสั้นนี่สามารถถอดมาล้างทำความสะอาดได้และ สามารถนำมาตรวจสอบด้วยแบตเตอรี่หรือวัดค่าความต้านทานของขดลวดตัวนี้ได้ครับซึ่งเราจะทำการตรวจสอบให้ดูในภายหลังนะครับ เซ็นเซอร์นะครับตัวนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเซ็นเซอร์ วัดรอบเครื่องยนต์และมุมของข้อเหวี่ยง ของรถยนต์นิสสันนาวาร่าจะติดตั้งอยู่ที่ล้อช่วยแรง ส่วนเครื่องยนต์อีซูซุจะติดตั้งอยู่ด้านหลังใบพัดหม้อน้ำหรืออยู่ด้านหน้าเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งถ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้เสียเนี่ยจะทำให้เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติด เซ็นเซอร์ตัวนี้มีชื่อเรียกเฉพาะคือ Hall Transmitter